เป็นคนเก่งนั้นสำคัญ แต่เป็นคนดีนั้นสำคัญกว่า
นี่ครับโอ้ภรรยาผมก็ FC บ้างแล้วนี่เจอตัวจริง
สปอนหลานนะ พอถึงวันทำบุญโพสต์ให้ผมด้วยนะมาอ่ะ นี่สนับสนุนคลิปของมังลิฟนะ50 บาทค่าน้ำมัน ตังมีแค่นี้แหละที่คลิปเผื่อไปทำอยู่กลางไร่กลางนา
สนับสนุนนายหนวดนะครับ50 บาท
เดี๋ยวซองด้วยซองเจ้าบ่าวเจ้าสาวไหม
ไอ้บ้า โอ้ โห สวัสดี 6,000 ล้าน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 คน นะฮะตอนนี้เราก็ตื่นมาไม่เช้าสายหน่อยเบนัด9 โมงเราก็ตื่นตรงเวลามาก 9:45 ยังไม่ถึงงานเลยครับ เฮ้ ก็เดี๋ยวเราจะ เข้าไปในงานใช่ไหมครับเบ
ใช่ค่ะ
ดูเบแต่งชุดสวย
อย่าเขิน
<laughs> ยายผมภรรยาผมใส่แบบนี้บ้างรุงรังเลยนะ นี่สองคน
สาวอาหรับกับสาวปากี
สาวอาหรับ สวย ระวังฉัน
เลยสตาร์ทตรงนี้
ฟังไหมอ๋อไอ้นี่มาใส่กันนะ
ฮะ
สตาร์ทตรงนี้
เออว่ะมัน อยากขึ้นเลย
ฮะ ตอนนี้บางทีหาที่สตาร์ทรถไม่เจอนะครับ
กดเหยียบเบรกเลย
เหยียบเบรก อ๋อเหยียบเบรกถึงกันนี่
เห็นสตาร์ท
โอเคครับ อย่า
กดเปิดแอร์ให้หน่อยค่ะอย่าเพิ่งไขเกียร์กดเปิดแอร์ก่อน on ก่อน
อ๋อนี่
ไม่ใช่
อ๋อนี่
แล้วก็กดฝั่งนี้กด auto off ตรงนู้นน่ะไม่ใช่ตรงนู้นนั่นแหละกดเลยนั่นแหละให้ไฟสีส้มขึ้นโอเค บิสมิลลาห์ทีนี้ไปได้
โอเค ให้บางทีขับรถให้นะ
ไม่ก็ปิดโตที่ตื่นก่อน
ของบางดังถึงดังเยอะในโหมดเงียบ
อืมบ้าง
ก็งานก็อยู่ไม่ไกลนะครับเบ้เขาบอก5 นาที เมื่อคืน นั่งดึกเหมือนกันเบ้นั่งกับลาอยู่
เบเห็นแล้วอีกเทิกมาตีหนึ่งกว่าเบเข้าห้องได้เบอาบน้ำแล้วเบก็ล่วงเลย
เออแฟน
อันนี้ทักมาเปิดมาไม่ทันแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องสระแล้ว
นู่นคนจะสะนู่น
มาเอาแชมพูมาเอาแชมพูตีหนึ่งแล้วไม่ต้องสระแล้วนอนเถอะ
ไม่เกรงใจชาวบงชาวบ้านเลย จะสระผมอีก
ลืมดูเวลา
โอเคเดี๋ยวเราไปที่งานกัน บางทีขับดีๆนะครับ เยอะดีๆ
รีบช่วยเพื่อนเข้าเกียร์หน่อยดิ
ขับได้นี่มันเขินเฉยๆ
มันไม่ชินก็เหมือนเบให้ไปขับรถคนอื่นเบก็ต้องปรับพักหนึ่ง
วางกายอยู่
นี่นะครับ เป็นไงครับได้ดูดบุหรี่แล้ว
เลี้ยวขวานะคะ
ตัดครับจากนี้ครับ
เลี้ยวขวานะ ก็เดี๋ยวขับรถไปงานก่อนฮะเจอที่งานไม่รู้ว่าคนงานไม่เล็กใช่ไหมเอ้ยงานไม่เล็กงานไม่ใหญ่
งานไม่ใหญ่ งานไม่ใหญ่
งานไม่ใหญ่นะครับ ดูพวกผมแต่งตัวกัน เสื้อผ้าไม่มี ไปครับ ก็มาถึงงานแล้วนะ เจอผู้ใหญ่ของเราหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอผู้ใหญ่
นี่ไงอุ้มลูกน้องมาเลยอุ้มลูก
โอ้อุ้มลูกมาเลย
อะไรกุ้มครับ
ใครกงครับอาซุ
บายดีนะครับ
สบายดีครับ เดี๋ยวเราไป
ถึงพร้อมกันสะดวก
เดินเข้างานกันครับ
ได้จอเนี่ย
งานไม่ใหญ่เขาบอก
งานไม่ใหญ่
งานเล็กๆนะวิ
ไปเลยมันรีบเดินเข้าไปกับอ๋อเราเมื่อกี้
งานเล็กๆนะวิ
ใช่ งานเล็กๆเล็กๆแน่นะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในครับเดี๋ยวเราเพื่อนผมจอดรถ ดูดูดบุหรี่อีกแล้วครับโอ้ตายเลย คอยดูด ติดบุหรี่หนักมากครับบางทีโอ้ย เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูบรรยากาศด้านใน ภรรยาผม บ้านญาติหมดเลยเด็ก
ญาติแฟนไปทัดหมดเลย
อ๋อ
บ้านนี้จะขายพวกนมพวกชีสพวกเนย
อ๋อ
บ้าน
เขาทำเองอ่ะ
ใช่ทำเอง เอานมแบบนมดิบมาแล้วก็มาทำเป็นชีสเป็นโยเกิร์ตเป็นอะไรนะตรงนี้ตู้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ เพิ่งเข้ามาถ่ายเลย อ๋อนี่ เป็นรถทัวร์นะครับ
รถห้องน้ำ ไอ้ทีนี้
โอ้รถสุขานะครับ อาหารนะ น้ำหนัก ชิ้นน่ารักมากนะหนู มะม่วงเปรี้ยวก็มี ชุบก็มีลูกชุบ
หนูจะเดินมาถ่ายรูปอะไรเนี่ยเดี๋ยวคนเยอะ
อุ้ยอันนี้ผมชอบกินนะครับ อันนี้ผมชอบกินนะครับ แก้วลอยลูกตาลใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้เขาถ่ายกันก่อน เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนนะฮะทุกคน หน้าตาผมคนเดียวที่ไม่ค่อยแขกเท่าไหร่ ไม่แขกเลย
ท้องยัง
ฮะ
ท้องยัง
ท้องยังครับราเชถามว่าท้องหรือยัง
ยัง
ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะเดี๋ยวผมไปถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวใกล้ๆหน่อย นี่ สวยนะครับหล่อด้วยล่ะ เข้มเลยวันนี้ ยืนทั้งวันแน่ เจ้าสาวนะครับเบคัต ใครดูคลิป1 บาทนะที่ ขายเนื้อช่วยผมไปช่วยราเชพาไปใช้งานนะฮะที่เขียงเนื้อเบเขา เบนี่แปลว่าพี่สาวนะครับลานี่แปลว่าพี่ชาย ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วนี่ชาบีบ ก็นี่บรรยากาศในงานนะเดี๋ยวพาเดินดูในงานต่อนี่แขกก็มาถ่ายนี่การแต่งตัวนะ หรือว่าตาลิบัน เขาก็จะแต่งกันประมาณนี้
เจ้าสาวขอขยับซ้ายนิดนึงนะคะโอเคค่ะ ทุกคนมองกล้องนะคะ1 2 3อาชี้เจ้าบ่าวชี้ไปทางเจ้าบ่าวหน่อยค่ะ1 2 3
ตอนนี้ก็หลายคนหิว
หิวแล้ว
บางทีก็อยากดูดบุหรี่นะครับข้าวไม่ค่อยหิวหรอกนะครับทุกคน ทำไมไม่ตามผมเรื่องดีๆผมไม่เข้าใจเลย
เราไปนั่งใกล้ลายบุฟเฟ่ต์เนาะเราจะได้ตักง่ายๆยกง่ายๆเราเล่นใกล้เราเน้นใกล้
เอาใกล้เลยเหรอ เป็นบุฟเฟ่ต์นะน่ากินผมเช็คไว้หมดแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย เห็นภรรยาผมสวยไหม คนนี้หิวตลอดเลยนะครับ ให้ออกเยอะเลยช่องผมอ่ะไม่ต้องพูดก็ถ่ายเฉยๆก็ได้
เดี๋ยวพอถึงเวลาใช่ไหม ตัดต่อให้สวยเลยนะตัดผมออกให้หมด
<laughs> แค้นกวางใจ
เหมือนมันได้ที่มาแล้ว3 นาทีแล้วบังซุปไม่ต้องทำอะไรอ่ะบังซุปออกทั้งคลิปอ่ะเหมือนไอ้คลิปบาทเดียวอ่ะ
ถ้าใครจำได้นะคลิปบัตรเดียวที่มารับผมที่พัทยานี่คนนี้ลาเชแบบ มารับผมพาไปนอนมัสยิด ก็ตักข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าภรรยาผมจะกินอะไร นี่ก็ขนมจีนนะครับบางทีก็ตักข้าวมาแล้ว นี่ใครจำได้ในคลิป1 บาทนะที่เจอที่มัสยิดนะครับบางเขานี่ พาเราไปขายพิซซ่าบนเกาะ แกงมาซาล่าเนื้อกับโรตี
สองแผ่น <laughs> ไม่ค่อยโลภไปนะหยิบสองแผ่นเลย
เดี๋ยวผมลองชิมดู อร่อย อร่อยอะ อร่อยมากครับ อร่อย อร่อยฮะทุกคน เดี๋ยวผมขอกินก่อน จะตั้งใจกินอย่างเต็มที่ เคย แกงนะ เดี๋ยวขอกินก่อนครับ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาเดินในงานต่อ เบเขาบอกมีเนื้อย่างอยู่นะครับเราก็ ต้องไปตามหาเนื้อย่างได้ข่าวว่ามีเนื้อย่างอยู่ เดี๋ยวผมพามาดู บ้านเบเขาที่ทำโยเกิร์ตนะทำเองนะครับ เดี๋ยวมาดู เป็นโยเกิร์ตหมดเลย เป็นโยเกิร์ตหมดเลย เนี่ยขอดูหน่อยนะครับ <laughs> นี่เป็นเจ้าของครับลาให้กุ้งครับ
ทำอะไรกูมา
นี่เป็นโยเกิร์ตนี่ทำเองนะฮะโยเกิร์ตใช่ไหม
จ้าทำเองก็น่า มาอธิบายบางเขาไม่ได้ถ่ายหน้าหนู เขาขอใช้เสียงเอ๋เห็นตัวเองสวยจัง
เขาหนีกันหมดแล้ว
ขอรายละเอียดหน่อย
ให้บอกรายละเอียด เรา เด็กคนนี้มันไม่กล้าหนูเลยตามสบาย
อันนี้
เดี๋ยวทาลิปก่อนแป๊บนึงบัง
อ๋อได้ฮะ อันนี้ชีสใช่ไหมครับ
อันนี้คอสเฟตชีสจ้ะ
ใช่ นี่ทำเองหมดเลยครับ
ทำเองหมดเลยจ้ะ
โอ้ นี่
เซฟที่ใช้กระจกอยู่นะ
ไม่เป็นไร
อันนี้เป็น cottage cheese ค่ะบัง
อันนี้อะไรนะครับ
cottage cheese
คือ
cottage cheese มันจะเป็น
ติดนั้นก็ได้
เป็น soft cheese อะบังเพราะว่าชีสอะมันจะมีหลายประเภท
อ๋อ อ๋อครับ
ที่บ้านเราจะทำเป็น soft cheese อย่างเดียว
soft cheese ใช้กินยังไง
ก็อันนี้ก็ใส่พวกสลัด
อ๋อ
ใส่สลัดเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
อ๋อใส่สลัด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โรยบนสลัด
อันนี้ทำกับนมวัวที่บ้านเราเลย
ร้อยเลยใช่ค่ะใช่
อ๋อ
โอเค
นี่ไงทำ นี่ เป็นโยเกิร์ตแล้วอันเป็นกระป๋องเนี่ย
อะไรครับบังอันนี้เป็นโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นโยเกิร์ต
เหมือนกันหมดเลยฮะ
ไอ้ที่เป็นแก้วเหมือนกันหมดเลยบังเป็นโย
เหมือนอ๋ออันนี้ก็กินได้เหมือนลัสซี่ไหม
ลัสซี่คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆใช่ไหมครับ
โยเกิร์ตบัน
มึงมานี่ดิมึงรู้อะ
<laughs> บางก็ไม่ได้ มาออกคลิปหน่อย
มาคุย
นี่แพ็กเกจก็น่ากิน
มาพูดมาเขาไม่ถ่ายหน้าเขาเสียง ไอ้นี่ไม่ได้
อ๋อบางแต่ว่าวันนี้ของมันน้อยมันจะมี
ได้ครับไม่เป็นไร
เป็น
ถือ
มีเป็น sour cream ด้วยค่ะบาง
อันนี้ sour cream
ใช่ค่ะ sour cream ก็จะเป็นเหมือนโยเกิร์ตแต่ว่าจะทำจากครีมถ้าโยเกิร์ตอ่ะมันจะเป็นนม
ที่ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็น sour cream ก็คือใช้ครีมทำ
ใช้ครีมทำ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นครีมชีส
ครีมชีส
ครีมชีสก็จะเหมือนกรีกโยเกิร์ตแต่ว่าจะเป็นครีมแต่ถ้าเป็นกรีกโยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตแต่ว่าวันเนี้ยหมด
อ๋อ อ๋อ กรีกโยเกิร์ตที่เรากินในเซเว่นอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าวันเนี้ยหมดกำลังทำอยู่ไงยังไม่ได้เอามาตั้งขึ้น
อ๋อครับ โอเค
ยังไม่เสร็จ
แล้วก็มีไอ้นี่อะไรนะ
โอ้นี่ทำเองหมดเลยที่นี่นะครับ
เราไม่มี
คีเฟอร์หมด คีเฟอร์หมด
อ๋อมีอีกหลายแบบเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นชีสอินเดียป่ะ
ชีสอินเดีย
ใช่อันนี้ชีสอินเดียปนิดอันนี้คือดั้งเดิมทำตั้งแต่รุ่นมา
อันนี้ อ๋อทำมานานแล้ว
ใช่อันนี้คือดั้งเดิมเลยของที่เขาทำตั้งแต่แรก
ได้ฮะ อันนี้คือ
อันนี้คือกี เนยเพียวกีอะบัง
อ๋อ เพียวกีใช้กินยังไงอ่ะ
ก็เนยเพียวกีที่เขาทอดโรตีอะไรเงี้ยบาง
ใช้ทอดโรตี
ใช่แล้วก็ถ้าอินเดียเขาก็ใส่ ทำกับข้าวเขาอะทำพวก butter แกง butter
อ๋อแกง butter
ใช่ค่ะเนี่ยเขาใช้ตัวนี้
อ๋อมันทำนาน butter
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช้ตัวนี้
อ๋อที่ผมเคยกินที่ปากีสถาน
ใช่ตัวนี้เลยบาง
อ๋อ
ตัวเดียวกันเลย
น่ากินมากอันนี้กินได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวให้น้องเอาให้ที่เอา
นี่ก็นมนะฮะ
ย้ายไปเลย
โอ้ อันนี้กินได้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องไปต้ม
อ๋อต้องไปต้มมันต้องผ่านความร้อนก่อนนะ
ใช่ใช่
ต้องผ่านความร้อนก่อน เป็นนมวัว โอ้ นี่ต้องผ่านความร้อนนะฮะเหมือนที่ปากีสถานตอนผมไปดู
ที่ปากีเขาเป็นนี่นะ ไม่สดๆนะ
ใช่เขาที่สดๆเลยครับผมก็ไปชิมกันแบบสดๆนั่นแหละ
เขาเย็นอากาศเย็นไงชิมได้ที่บ้านเราอากาศร้อน
เขาก็ห้ามนะครับ
ใช่
เด็กตอนแรกเขาบอกเดี๋ยวท้องเสีย
ใช่ค่ะใช่
ใช่
แต่บ้านเราอากาศมันร้อนพอเวลาอันนี้เชื้อโรคมัน
เชื้อโรคมันนี่
แล้ว
ก็ต้องต้มก่อนนะทุกคนใครจะซื้อกิน
รู้จักกันทุกคนเลย
มังยิบทำอะไร
บอกว่าคุ้นหน้า
ดูวิธีการแกะเขานะครับ
อ๋อวันที่บอกให้หนูเจอที่สยามที่ว่าไปด้วยที
ทำเองสดๆ เหมือนในเซเว่นนะ ถ้าปิดตากินไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้ว่า
อร่อย
<laughs>
บาเกเรียยังไงอย่างนั้นนะฮะ นี่เป็นโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ต เกิดโยกรีก กรีกโยเกิร์ต เอ้ยมึงก็ไม่เล่นถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ มาอยู่ในกองในกองจะดับ
ก็ texture มันจะไม่เหมือนนะฮะอันนี้จะเหนียวเหนียวหน่อย สายกรีกอันนี้เหนียวเลยอันนี้ก็จะ นุ่มๆอร่อย มีหลายแบบนะฮะอันนี้ยังไม่ครบนะ
นี่ของมันหมด
อันนี้เบย์เขาบอก มันยังไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่ต้องอีกสักพักใช่ไหม
ใช่ประมาณพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถึงจะได้แต่เดี๋ยวนี้เอามาลองก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะกลับแล้ว ต้องมาใหม่
ถ้ามีโอกาส มาไหม ไว้มีโอกาสทุกคน
การหรอก อันนี้อร่อยนะ
อร่อยกว่า
ใช่ครับ
มัน
รสชาติเป็นไง
เฮ้ยอันนี้อร่อยเลยฮะ นี่ถ้าพรุ่งนี้จะอร่อยกว่านี้เหรอ
มันจะเข้มข้นกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ข้นกว่า
เฮ้ยอันนี้อร่อย เนี่ยดึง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  นี่อร่อยกว่า มันคนละแบบ ใครชอบแบบไหนก็ เลือกเอา
เบลสมิกกับบางส่วนใหญ่เขาจะราด
ออกเสียงยังไงฮะเบลสมิก
<laughs> เอาฮาตลอดเลยนะทุกคน
ไม่เน้นสาระเลย
เน้นขำอย่างเดียว
แต่สาระลองดินวอก ดินวอก อันนี้สาขาย่อยฮะอะไรสาระเบาสมอง2 นาที เดี๋ยวลองชิมอะไรแล้วเฉื่อได้เลยวะ มึงทายกูนี่ ทายกูนี่ มึงทายกูนี่ นี่ป้านี้ มาชิมป่ะป้านี้ ชาบิบทำดิ
ป้านี่
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมลองชิม กินก็จะออกนมหมัก ประมาณนั้น ดึง นมต้ม นมหมัก
อธิบายวิธีทำตอนนี้ดิ
มานี้ ก็ มันจืดๆนะ
คล้ายๆเต้าหู้ไหม
ใช่ ใช่
เอาไปทอดที่ซอสศรีราชาก็อร่อยนะ
มันเต้าหู้
อ๋อครับมันเหมือนเต้าหู้นะ รสชาติมันเหมือนเต้าหู้
ครับ
ครับ
อย่างบางคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์พวกอินเดีย
อ๋อมังสวิรัติสำหรับสายมังสวิรัตินะที่นี่ก็มีขายนะใครอยาก
เพื่ออะไร
ให้ผมชอบนี่ถ้าเอาไปชอบเอาไปชอบ เอาไปทอดนะ เบเขาบอกไปทอดได้ ทอด จิ้มกับซอสศรีราชา ซอสมะประนอม
ซอสพริกซอสพริก
ซอสพริก แล้วแต่ชอบครับ ใช่ครับโอ้ ได้ ทุกคนครับ และที่เรารอคอยก็มาถึง บางบีผม
เวลาดูเวลาด้วย
นี่บาง
งานเริ่ม9 โมง
ก่อนเลยครับโอ้ยเสียเสื้อสีสัน นี่บางบีมนะครับใครติดตามคลิป1 บาทนะที่ช่วยผมกับบางดีนไว้ได้นะ พาเราไปเที่ยวพัทยานะเจ้าของคำคมที่ว่า
เป็นคนเก่งนั้นสำคัญแต่เป็นคนดีนั้นสำคัญกว่า
นี่ครับโอ้ภรรยาผมก็ FC บางนะนี่เจอตัวจริงหล่อขึ้นนะทุกคนตั้งแต่มีเมียเนี่ย
ผมไม่มี
โอ้ยังไม่มีครับ ยังไม่มีนะครับบางสบายดี
อัลฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลละ ดีใจมากกินข้าวยัง
รองเท้าเท่กับบางนี้พี่
นี่ เมื่อกี้เดินมาผมนึกว่าเจ้าบ่าวนะครับ ยังกินโยเกิร์ตอยู่ โอ้บางบีบ
กินไหมโยเกิร์ต
บางกินข้าวยัง
กินข้าวดีกว่า
ครับผมเรียบร้อยแล้ว ครับ
มา
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้ว มาเราบังเนี่ยเลย
นี่ผมก็จะมาพอดี นอนไม่ตื่น
ปาร์ตี้ไปเลี้ยงแล้วเนี่ย
ทำงานดึกอะบัง
ใช่ ช่วงนี้งานยุ่ง
โอ้งานยุ่งแล้วบังบีบใครจำได้นะฮะ FC เยอะ หล่อฮะเดี๋ยวนี้หนี bye bye โชว์เป็นคนเก่งนั้นสำคัญเป็นคนดีนั้นสำคัญกว่า
เป็นคนเก่งนั้นสำคัญแต่เป็นคนดีนั้นสำคัญกว่า
ใช่
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย อันนี้ทีมงานฮาร์เลย์นะฮะ สลาม
คุณบราเธอร์ครับ
ครับ
เอาคนนั้นหัวหน้ากลุ่มมา
ผมเท่เลยนะ
รถแก๊งนี่ตั้งมากี่ปีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวขอ insert รถหน่อยโอ้ นี่
ขาวถ่ายเยอะๆนะมันเป็นคันที่ดังสุดในประเทศไทย
ฮาร์เลย์ทั้งหมดนะ คือบางเข้ามาลาเข้ามากันเป็นแก๊งเลยนะ แล้วอันนี้คันละเท่าไหร่
ประมาณล้านต้นๆนะครับล้านกว่าๆมันมีตั้งแต่ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ล้านหก เดย์ของมึงเท่าไหร่วะ
1.83 ล้าน
1.83
ล้านแปดนะครับทุกคนฮาร์เลย์เดวิสัน
อันนี้1.32 ล้านอันนั้น1.7 ล้าน
ครับ ล้านเจ็ด
ตัวหน้ากากส่วนใหญ่มันจะล้านห้าล้านหกขึ้นอะไร
อ๋อ
ใกล้ๆกับร้านเนื้อ
อ๋อจะใกล้ๆกับร้านเนื้อ <laughs> ตามครับโอ้เล่นมุกอันนี้จอดอยู่2 4 6ก็10 ล้าน ผมขึ้นรถไฟเหมือนเดิมดีกว่านะครับ
รถเมล์ดีกว่า
รถเมล์ ลาก็บอกขี่ไปสกูปปี้แซงนะ
ไปใครพร้อมแล้วชูมือหน่อยครับ
มา
โอเค
ล้านแปด ล้านแปด นี่ไทรอัมอันนี้ไทรอัม นี่ไทรอัม
นี่ต้องจัดราคาเลยขี่มาเที่ยวพัทยา
จะมาถึงไหมผมจะล้มซะก่อนหรือเปล่า นี่บางผมกลับแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้แฟนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
แฟนผมอะ ผมยังโสด
เฮ้ยโสดครับโอ้ข่าวผิดพลาดนะฮะ FC บอกบังบีบมีแฟนแล้วยังไม่มีนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับถ้าจะติดต่อบังบีบ
ที่พัทยาครับ
ที่พัทยา
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าบังไปแสดงหนังด้วยใช่ไหมก่อน
หนังผมออกแล้วตอนนี้ เรื่องพัทยาฮีท
เรื่องพัทยาฮีนะฮะ
ตามล่าพัทยาฮีท
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมที่บังไปแสดง
ใช่
โอ้
โปรโมทหนัง
เออ บางบีบเขาไปแสดงหนังมานะใครยังไม่รู้พัทยาตีด
พัทยาฮีท
พัทยาฮีท ไปแสดงมา เรื่องนั้นเลยถ้าเปิดก็เจอบางบีบเลย
เขาจะว่าเรา เขาว่าอะไรไปโปรโมทหนังให้เขา
เฮ้ยเขาไม่ว่าเขาดีใจ ช่องผมคนไม่ดู
โอ้ยแล้วใครใช้ฮูดเนี่ย
ใช้ฮูดเลยใช้ฮูด
นี่บางบีบนะครับ หลายคนคิดถึง
500ป่ะ
นี่ฮะราเชจะรับขวัญหลานนะฮะนี่ภรรยาผมนี่ราเชเขาจะรับขวัญหลาน
รับขวัญหลานนะ พอถึงวันทำบุญโพสต์ให้ผมด้วยนะ มา แล้วนี่อันนี้หันมาอันนี้สนับสนุนคลิปของมังลิฟนะ50 บาทค่าน้ำมัน เฮ้ยไม่ใช่มันต้องแยกส่วน
อ๋ออันนี้รับขวัญหลาน100
อันนี้คลิปเผื่อไปทำอยู่กลางไร่กลางนา
สนับสนุนนายหนวดนะครับ50 บาท
สองเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไม่เอาแล้วฮะ
ฉีกได้นะ
โอ้50 บาทนะฮะ
เอาไปเดี๋ยวเจอกัน
ตามแล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
นี่สนับสนุนช่องนายหนวดนะครับ อันนี้รับขวัญหลาน
กลับมานี่มันอ่ะ
เดี๋ยวดูอย่างนี้กลับบ้านแล้ว
แม่
เสียงยังไงฮะเดทแฮมิ
ปานี่
ข่าวผิดพลาดนะฮะ FC บอกบางบีมีแฟนแล้วยังไม่มีนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับถ้าจะติดต่อบางบี
ที่พัทยาครับ
ที่พัทยา
ใช่ครับ